ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอ่า ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับน้องเจมส์นะครับ ก็จะมาพาชมต้นไม้กันนะครับ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ฝากนะครับคลิปฝากไลฟ์ของพี่ๆนะครับ จากอ่าทางโคราชนะครับ อ่ารับชมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอุดหนุนพี่ๆด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ พามาชมนะครับ ต้นไม้เดิมๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีต้นไม้เข้ามาใหม่เลยนะครับ แต่ก็อยากมาอัปเดตนะครับ มาเห็นหน้าเห็นตากันเนาะ <laughs> เพื่อจะ มีพี่ๆนะครับ แม่ๆนะครับ ที่ติดตามอยู่คิดถึงน้องเจมส์นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจในทุกๆคลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ ต้นคลิปนะครับ มาชมมะละกอหน้าบ้านกันนะครับ ดกมากๆนะครับแล้วแล้วก็ลูกใหญ่ๆด้วยนะครับ ดกมากครับ ผมกลัวตายอยู่ครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยนะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้ต้นที่สองนะครับ อันนี้เป็น พันธุ์ลูกยาวนะครับ อันนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ ใหญ่มาก ผมกะว่าจะให้เขาสุกนะครับ แล้วก็เอาไปขายเป็นผลสุก เพราะว่ากินไม่ทันนะครับ ส้มตำตำทุกวันนะครับ แต่ก็ยัง ไม่ยุบ <laughs> ไม่แจกเพื่อนบ้านกินด้วยครับผม แล้วก็พามาชมนะครับ ต้นเกศมณีสีทองนะครับ ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ตอนนั้นยังต้นเล็กๆอยู่เลย ตอนนี้คือใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆ แล้วก็มีดอกสวยด้วยนะครับ นี่ดอกเขาสวยนะครับ อาจจะแสงแดดแรงหน่อยนะครับ ดอกสวยหอมอ่อนๆนะครับ แล้วก็ใบสีทองสวยมากๆนะครับ สวยมากๆ แล้วก็ ผมก็ ตอนกิ่งไว้อยู่เด้แต่ว่า เขาก็เริ่มมีรากเยอะแล้วแหละครับ นะครับ ตอนกิ่งไว้แต่ว่าไม่ได้ตอนเยอะนะครับเราจะตอนเพิ่มอยู่ครับ กลัวต้นเขาตายก็เลยไม่กล้าตอนเยอะ เดี๋ยวจะทีนี้ต้นเขาโตแล้วจะทำเพิ่มอยู่ครับ เผื่อ มีอ่าใครอยากได้เนาะ บางคนก็ยังไม่มีปลูกนะครับ ตัวนี้ สวยนะครับ แนะนำให้ปลูกเลยนะครับผม นี่นะครับมาชมต้นบอนกันนะครับ หลายท่านก็ทำตายไปแล้วนะครับ บางท่านก็ยังมีอยู่เนาะ อันนี้ผมก็ ขายไปเรื่อยนะครับ เพราะว่า ของผมที่จริงก็ต้นพันธุ์ตายเหมือนกันก็ ไปขอจากพี่ๆเขานะครับ พี่ๆเขาเอาให้ด้วยครับ มาชำขายนะครับ อันนี้เป็นเลมอนลามนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากฟาโรห์นะครับผม อันนี้ ถ้าใครอยากได้นะครับ เอ่อ รบกวน add ไลน์นะครับ ผมไว้ที่หน้าจอนะครับ add ไลน์ต้นคลิปนะครับ ด้วย คิว อาร์ Code จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าไลน์ผมค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่เสถียร มัน มัน มันเข้ายากครับ แอด แอด แอดเพิ่มเพื่อนยากนิดนึงนะครับผม ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีทำ พยายามทำแล้ว แต่ก็ยังทำไม่ค่อยได้นะครับ ให้คนอื่นทำให้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผม แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยจะยากนิดนึงนะครับ ผมก็พยายามรับเพิ่มเพื่อนนะครับ ถ้าแบบ อ่า เพิ่มเพื่อนมาแต่ว่าไม่ได้ซื้อต้นไม้อย่างนี้ก็บางทีผมทักกลับไปก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีไลน์ ไลน์เขาไม่ค่อยเด้งเนาะ ไลน์ไม่ค่อยเด้งมาแล้วทีนี้ผมเห็นว่าเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องแอดกลับ ผมคิดว่าซื้อต้นไม้แน่นอนก็เลย ต้องแอดกลับ นะครับ ถ้าไม่ซื้อก็ต้องขอโทษนะครับ บางคนก็อาจจะเพิ่มเพื่อนไว้ก่อนเนาะ ค่อยซื้อทีหลังอย่างนี้ก็มีนะครับ อ่า ผมก็จะทักไปว่า อ่า ขอโทษด้วยนะครับ พอดีเพิ่ง แอดไลน์กลับอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงก็รบกวนส่งรายละเอียดมาใหม่นะครับ อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นบอนนะครับ ส่วนมากก็จะส่งเป็นห่อตุ้มนะครับ ถ้าต้นบอนอย่างนี้นะครับ ถ้าส่งก็จะเริ่มต้นที่ไป อ่า เริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทนะครับผม เริ่มต้นที่ แปดสิบ บาท ส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะครับ อย่างเดียวบริษัทอื่นไม่ส่งนะครับ ส่งไปรษณีย์ไทยอย่างเดียวนะครับ ถ้าส่งเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาท แพ็คกล่องหรือตะกร้าก็ได้นะครับ อันนี้ห่อตุ้มนะครับ ราคาห่อตุ้มอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ต่อกระถางนะครับ ห่อตุ้ม ไปนะครับ จะแพ็คง่ายนะครับผม แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ถ้าต้นในสูงหน่อยก็จะตัดใบส่งนะครับ อืม ก็เป็นไม้เก็บสะสมนะครับ ไม่ค่อยมีขายสักเท่าไหร่ โป๊ยเซียนหน้าฝนคือ ใบเริ่มร่วงนะครับ เลี้ยงยากเหมือนกันนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ ไม่ได้มีแบบโรงเรือนอะไรเหมือนคนอื่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนไม้เก็บทั้งหมดเลยนะครับ แทบทั้งหมดเลย ก็มี ขายบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม้ด่างพวกกกอะไรนี่ก็ไม่ได้ขายนะครับ ขายเฉพาะ บางต้นที่อาจจะแบ่ง คนที่อยากได้นะครับ นี้กวกด่างโบราณนะครับ อันนี้มอนเตล่านะครับ ออเรีย อัลโบเอ้ยไทคอน ไทคอน ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นช่อเก้าชั้นนะครับ เก็บไว้ พอเมล็ดขายตัวเล็กนะครับผม เศรษฐีเงินหนานะครับ แล้วก็มี เอ่อ ตัวนี้เป็น เสน่ห์จันทร์ประกายดาวกายนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะเลี้ยงในแช่น้ำนิดนึงแบบนี้นะครับ ชำแล้วก็ได้น่าจะแบ่งได้แค่ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ปล่อยที่หนึ่งร้อยบาทนะครับต้นนี้ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบก็แล้วกันนะครับเพราะมีหน่อขึ้น มาติดหน่อเพราะว่าหน่อเขาใหญ่ผมก็เลยแยกมาเพิ่งแยกแยกมาได้เป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วล่ะครับรากก็ออกประมาณหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้เช็คดูเนาะ หนึ่งร้อยกับร้อยยี่สิบนะครับผม อันนี้ก็สวยนะครับ โจ บี ไอ นะครับ โจ บี ไอ นี่ก็ อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ โจ บี ไอ แปดสิบ กอลิ อยากขายแต่ว่าคิดหนักตอนส่งจัง <laughs> กอลิออซัมนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางไซส์แปดนิ้วนะครับ สวยมากๆมีอยู่สองต้นนะครับ ตัวนี้มันเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง มันจะข้อจะยาวกว่ามันเป็นลูกผสมครับ นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ มีอยู่สองกระถาง อันนี้อยู่ที่หกสิบอันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ต้นใหญ่นี้ต้นใหญ่นี้แปดสิบบาทนะครับ ต้นใหญ่นี้แปดสิบต้นเล็ก หกสิบ มีคนมีพี่เขาเคยบอกอยู่แต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับอันนี้ มีแต่ไม้เดิมๆนะครับ ว่าจะไม่ไลฟ์แต่ก็กลัว พี่ๆแม่ๆพ่อๆทุกท่านนะครับคิดถึงนะครับผม อันนี้เป็นพาราไซโซนะครับ อันนี้พาราไซโซก็ หกสิบบาทนะครับเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ ห้าสิบบาทนะครับเสน่ห์จันทร์แดงโบราณ นี่นะครับหลังใบ ขายได้ขายถูกเพราะว่าผมใส่กระถางเล็กนะครับแพ็คง่ายด้วย ถ้าใส่กระถางใหญ่ก็คือต้นใหญ่ไปเลยนะครับใบใบใหญ่นะครับใบใหญ่เลย อันนี้มันช้ำน้ำผมก็เลยไม่ค่อยอยากขายนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเอ่อ ต้น เขียวสุระด่างหรือขอยอินโดนะครับแปดสิบบาทนะครับ ต้นนี้แหละครับด่างสวยที่สุด แล้วนะครับผมมีอยู่ต้นเดียวแต่ต้นอื่นมันไม่ค่อยด่างนะครับ แล้วก็ต้นนี้เป็น เอ่อ ตัวนี้ชื่อพญากาหลงนะครับตัวนี้สามสิบบาทราคาเดิมนะครับ ใหญ่โตขึ้นมากๆแล้วนะครับ มีลูกค้ารับนะครับไปบ้างแล้วนะครับ นี่ ใหญ่แล้วเหลือแค่นี้นะครับ ต้นละสามสิบบาท อ่า search ดูรูปดอกนะครับใน Google ก็ได้นะครับถ้าผมไม่ได้ขึ้นให้เนาะบางทีอาจจะตัดคลิปไม่ทันนะครับ ต้นดอกพญากาหลงนะครับดอกเขาสวยมากๆนะครับดอกเขาสวยมาก ปลูกลงดินได้เลยนะครับ อันไหนที่มันไม่น่าขายแล้วผมก็จะไม่ได้ไลฟ์นะอันนี้เป็น โรยไม่เลิกด่างนะครับ มันมีอยู่แค่ต้นสองต้นนะครับที่ขายได้ น่าจะขายได้แค่นี้ อันนี้ก็จะอยู่ที่สามสิบบาทนะครับ เกล็ดกระโห้ ยังขายไม่ได้นะครับให้ชมเฉยๆนะครับเพราะเพิ่งเปลี่ยนกระถางไป ตอนนี้เป็นชั่วเก้าชั้นนะครับ ตอนนี้ต้นละสามสิบบาทนะครับ เหลืออยู่แค่นี้นะครับอันนี้ก็กำลังเพาะใหม่อยู่ เล็บคุดก็เพิ่งชำไปนะครับจริงๆไม่ค่อยมีต้นไม้เลย หาชมอะไรดี บางต้นก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ เพราะว่าขายหมดเราก็จะไม่มี ต้นพันธุ์อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ตัวนี้หกสิบบาทนะครับมีอยู่ต้นเดียว หกสิบบาท บอนบาซินนะครับหก บอนบาซิน หกสิบบาทนะครับ ต้นใหญ่แปดสิบบาทนะครับเมื่อแต่ก่อนซื้อมาแพงมากต้นละห้าร้อยนะครับ แต่ว่าใบเขาใหญ่อลังการดีผมชอบเนี่ยเลี้ยงในน้ำนะครับเป็นไม้น้ำ ลงสระลงหนองลงคลองบึงอะไรได้หมดเลย เลี้ยงง่ายนะครับผม อันนี้เป็นเอ่อ สอนทองนะครับเป็นเอนโทเรียมฟิโลนะครับ แปดสิบบาทนะครับ ต้นเล็กก็อีกราคาหนึ่งนะครับต้นเล็กลงก็ อันนี้ก็หกสิบบาทก็แล้วกันครับ เพราะว่าทำทำเองนะครับ แล้วต้นนี้ก็แปดสิบบาท มันไม่ค่อยสวยครับ เดี๋ยวก็ไปเลี้ยงต่อนะครับ อาจจะสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นก้านส้มนะครับ แล้วก็โชคเก้าชั้น ด่าง ด่างคนละสีนะครับ แล้วก็มี โชคเก้าชั้นเพาะเมล็ดนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับ เน่าใกล้หมดแล้ว ไม่รู้จะรอดไหม สรุปบอนสีเหลือแค่นี้นะครับ จากหลายๆถาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมๆเนาะที่ทุกคนมีแล้วนะครับ ก็จะขายยากนิดนึง ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันแดงนะครับ ที่ผมไม่ได้ขายอันนี้เป็นแม่พันธุ์ก็คือใหญ่มากนะครับ มีต้นเล็กขายนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือแปดห้าสิบบาทเนาะ ห้าสิบบาทมอนเตล่านะครับ เหลือแค่นี้แล้ว อันนี้ก็มีลูกค้าประจำนะครับ ซื้อทุกนัดเลยก็ว่าได้ จนขึ้นไม่ทันแล้วครับตอนนี้ น่าลูกค้าน่าจะซื้อไปเอาใบตัดใบทำ จัดช่อดอกไม้นะครับ สอนทองตัวนี้ก็หกสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นเดหลีด่างก็ ห้าสิบบาทนะครับ อืมบีโกเนียอันนี้ ผมเก็บไว้ทำพันธุ์เพราะว่าขายจนเหลือ อย่างละกระถางนะครับ อย่างละกระถาง หมดแล้ว หมดแล้วหมดจริงๆ <laughs> อยากมีไม้มาขายจังเลยนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีที่ซื้อเนาะ อันนี้มี มีแต่ต้นหม่อนนะครับ ด่างบ้างไม่ด่างบ้างเนาะ ก็เลยยังไม่ขายก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว มันไม่ค่อยสวยครับ อันนี้ก็เผือกไปเลย อันนี้ก็ <laughs> ด่างครึ่งหนึ่งไม่ด่างครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดไล่ใหม่ดีกว่า เผื่อมัน ด่างต่อหรือเผื่อมันเขียวนะครับ ก็จะ ไม่เป็นการ ทำให้เสียลูกค้าเนาะ ซื้อไปแล้วก็จะไม่ ไม่ด่างก็จะเสียดายอีกเนาะ เดี๋ยวค่อยดูก่อนนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้ ครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ต้นไม้นะครับ แล้วก็ฝาก อ่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามอ่า คิว อาร์ Code นะครับ ที่ต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์ สแกนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทนะครับ อ่า แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ แล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะครับ ในทุกๆคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับผม